เมื่อสักครู่นี้มีรายงานว่าหน่วยงานความมั่นคงของไทยสกัดโดรนไม่ทราบฝ่ายตกหนึ่งลำในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ในขณะที่ฝั่งกัมพูชามีรายงานว่าชาวบ้านในพื้นที่ริมชายแดนกัมพูชาไทยได้พากันอพยพออกจากหมู่บ้านของพวกเขาจำนวนมาก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สาม สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าว Defense Info ที เอช ได้รายงานว่า หน่วยงานความมั่นคงของไทยสกัดโดรนไม่ทราบฝ่ายตกหนึ่งลำ พื้นที่ที่มีการสกัดโดรนได้อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองกง ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็มีการคาดว่าคงจะเป็นโดรนตรวจการทางยุทธวิธีแบบ ซี ดับเบิลยู สิบห้า ของโจ ยู เอ วี จากประเทศจีน ซึ่งโดรนชนิดนี้สามารถขึ้นลงทางดิ่งได้ ในช่วงเวลานี้มีการห้ามโดรนบินทั่วราชอาณาจักรไทยครับ เนื่องจากว่า สถานการณ์การสู้รบกันระหว่างไทยและกัมพูชาที่เกิดขึ้น นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา และเวลานี้แม้ว่าจะมีการทำข้อตกลงหยุดยิง แต่ความตึงเครียดบริเวณริมชายแดนยังคงมีอยู่ต่อไป ตามการรายงานจากกองทัพภาคสองของไทยได้รายงานว่า ทางฝั่งกัมพูชายังคงมีการเสริมกำลังพลเข้าไปในพื้นที่ ใกล้ๆกับชายแดน รวมทั้งมีความเคลื่อนไหวทางด้านการทหารอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายไทยได้มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในช่วงเวลาที่หน่วยงานความมั่นคงของไทยสกัดโดรนหนึ่งลำในพื้นที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ได้นั้นก็เวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆของวันนี้ครับ สาม สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ทางฝั่งกัมพูชาเองก็มีรายงานเช่นกันครับว่ามีการพบโดรนบริเวณพื้นที่ในฝั่งกัมพูชา ซึ่งทางฝั่งกัมพูชาก็บอกว่าเป็นโดรนไทยครับ แต่แอดมินคิดว่า ถ้าทางฝั่งกัมพูชาคิดว่าโดรนที่บินไปปรากฏในฝั่งกัมพูชาเป็นโดรนของไทย หน่วยต้านอากาศยานของกัมพูชาหรือพลแม่นปืนของกัมพูชาก็ควรที่จะสกัดให้มันร่วงลงไปครับ ถ้าปล่อยให้โดรนลำนั้นบินวนไปเวียนมาในฝั่งกัมพูชาโดยที่กัมพูชาไม่ได้ยิงสกัดกั้น นั่นก็อาจจะทำให้เกิดความสงสัยครับว่าเอ๊ะโดรนที่กำลังบินอยู่ในฝั่งกัมพูชานั้น เป็นโดรนของฝ่ายกัมพูชาหรือไม่ ถ้าเป็นโดรนของไทยทางฝั่งกัมพูชาก็คงจะต้องมีการสกัดมันให้ร่วงลงไป เหมือนกันกับที่ไทยครับ ที่หน่วยงานความมั่นคงของไทยสกัดโดรนไม่ทราบฝ่ายตกหนึ่งลำ ในพื้นที่บ้านหนองกงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ก็ต้องสกัดแบบนี้ครับ เพราะว่าในช่วงเวลานี้ สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทางฝั่งไทยก็ต้องมีการระมัดระวังและได้มีคำประกาศออกไปแล้วว่าไม่ให้มีการบินโดรน หลังจากที่คำประกาศนี้ได้ประกาศใช้แล้ว ถ้ามีการพบโดรนหรือที่เรียกกันว่าอากาศยานไร้คนขับบินอยู่เหนือน่านฟ้าตรงไหน โดรนลำนั้นก็มีสิทธิ์ถูกสกัดร่วงครับ ในวันนี้มีรายงานว่าทางฝั่งกัมพูชาได้มีการออก fake news ครับ เป็นข่าวลวง เป็นข่าวปลอม ข่าวเท็จ ซึ่งในเนื้อหาข่าวนั้นก็ได้บอกว่าไทยกำลังเตรียมการที่จะโจมตีกัมพูชา หลังจากที่ได้มีการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นข่าวเท็จครับ เป็นข่าวปลอม ถึงแม้ว่าทางกัมพูชาได้ออกมาบอกว่าไทยจะปฏิบัติการโจมตีกัมพูชา แต่ว่าในภายหลังก็ออกมาประกาศใหม่ว่าข่าวที่ประกาศออกไปนั้นเป็นข่าวปลอมไม่ใช่ข่าวจริง อย่างไรก็ตามครับ รู้สึกว่าชาวบ้านในกัมพูชานั้น คงจะปรับ ปรับความรู้สึกไม่ทันครับ ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ แต่หลังจากที่ได้ฟังข่าวในทางฝั่งกัมพูชาแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็มีรายงานว่าชาวกัมพูชาที่มีบ้านอยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา ต่างได้พากันอพยพออกจากหมู่บ้านไปแล้ว โดยที่ โดยที่แหล่งข่าวท้องถิ่นในกัมพูชาได้เปิดเผยคลิปวิดีโอในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังนั่งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกจากหมู่บ้าน นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของวันนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ